ไหนสิ ไหนสิพี่โอเลี้ยง ไหนหนูเจ็บตรงไหนแม่ดูสิลูก หืม โอ้เจ็บตรงตา โอ้ยบอดี้การ์ดเจ็บตาเมื่อคืนนี้ นั่นน่ะ ไอ้ที่นอนหมูบอยู่นั่นน่ะ เกเรไอ้ตัวป่วนนั่นน่ะ เนี่ย หน้าป้ามันไหมเนี่ย สงสัยพี่โอเลี้ยงอ่ะ เป็นบอดี้การ์ดให้ กลัวเพื่อนจะมารังแกน้องนะสิใช่ไหมครับ เมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงเห่ากันน่ะ ใช่ไหมครับ เห็นไหม ปั๊บดีไหมเนี่ย ไอ้ ตีตูดเลย เออ หาเรื่องให้พี่โอเลี้ยงเจ็บตัวแล้วนะ เกเรครับเมื่อคืนไม่ยอมเข้าห้องครับ พ่อก็หลับก่อน 4-5 ทุ่มแอบหนีไปเที่ยวต่อครับ ก็เลย ปิดประตูห้องเลยครับผม แล้วก็หลับยาวถึงเช้าเลยทีนี้ <laughs> เจ้าเตี้ยปรากฏว่าโอ้ลันล้าอยู่ข้างนอกครับผม ส่วนพี่โอเลี้ยงเราคงจะแบบดูแลน้อง จนต้องเจ็บเลยใช่ไหมครับ เออ เดี๋ยวแม่ให้กินยานะลูกเนาะ กินยา แก้อักเสบกับอะไรดีนะ กับหยอดน้ำเกลือ นะลูกเนาะ
ปิ้งไก่
กับปิ้งไก่ยาใจ <laughs> โอเคครับผม ดูแลบ้านต่อเด้อวันนี้แม่มีธุระต่อนะลูกนะ พี่โอเลี้ยงบอกสบายมากแม่ ไปได้เลยครับ <laughs> เดี๋ยวแม่กลับมานะลูกเนาะนี่วันเสาร์ถ้ากลับมาเร็วก็จะได้พาเข้าสวนช่วงบ่ายนะครับ ดูแลบ้านนะครับ ก็ดูแลน้องต่อนะลูกนะ ดูมันดื้อเห็นไหม <laughs> น้องเรามันดื้อครับผม
ทำเป็นติ่มๆนิ่มๆเนี่ย